ปวดลึกๆในแก้มก้นนะครับแล้วก็มันร้าวลงมาที่ต้นขา
ค่ะ ค่ะ
ลงมาประมาณหัวเข่าอะครับ
ค่ะ
ให้แฟนนวดก็ไม่หายครับ
อืม นวดก็ไม่หายเนาะ
นวดนวดก็ไม่หายกินยาแก้ปวดก็ได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเจอน้องท่านหนึ่งนะคะ อ่า เคยมีนะคะ อาการเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะ มันเป็นยังไงและทรมานแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องกรณ์
สวัสดีครับ
น้องกรณ์คะก่อนหน้านี้อะค่ะ น้องกะ น้องกรณ์มีอาการยังไงคะ
ก็ปวดลึกๆในแก้มก้นนะครับแล้วก็มันร้าวลงมาที่ต้นขา
ค่ะ ค่ะ
ลงมาประมาณหัวเข่าอะครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนขับรถเยอะ
อ๋อ อาชีพขับรถ
ครับขับรถทั้งวัน
ค่ะ
เนี่ย ก็คือเวลาอากาศเย็นๆ
ค่ะ
จะปวด
โอ้โฮ นะ ปวดร้าวเลยลึกๆเลยอืม
กับปวดลึกๆในแก้มก้น
ค่ะ
ให้แฟนนวดก็ไม่หายครับ
อืม นวดก็ไม่หายเนาะ
นวดนวดก็ไม่หายกินยาแก้ปวดก็ได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นมานานไหมคะแบบนี้
โอ้เป็นมานานมากครับ
เหรอ กี่ปี
เป็นเป็นมาหลายปีมันเป็นเป็นหายหายครับ
หลายปีเลย อ๋อ ช่วงแรกเป็น ๆ หาย ๆ เนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ ๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาเจอดีบูนของเราได้ยังไงอะคะ
ก็มีเพื่อนแนะนำให้ทาน
อ๋อ เป็นเพื่อนแนะนำเนาะ ค่ะ แล้วเขาพูดยังไงทำไมถึง
ก็แรกๆก็ไม่ยังไม่เชื่อหรอกครับอ่า
ค่ะ ยังไม่เชื่อใช่ไหมอา
ยังไม่เชื่อว่าเออ
เป็นเรื่องปกตินะเออ
คือมันจะดีกว่ายาหมอได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ อาๆ ๆ
แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ก็ลองดู
ค่ะ
เพราะถ้าคือถ้ากินแล้วมันดีอ่ะราคาเราก็ไม่เกี่ยง
อืม แล้วทานอยู่กี่กล่องคะ
ประมาณสองกล่องนะครับ
สอง กล่องเองนะ
อ่า
อืม โอ้โฮสุดยอดมากเลย
กล่องแรกก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วก็อะไรต่อต่ออีกสักกล่องหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
อาการที่มันปวดลึกๆในแก้มก้นเนี่ยมันจะแบบปวดก็คือคนปวดอาจจะรู้
อืม
ว่ามันจะปวดตุ๊บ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 เลยแหละอ่าทีนี้มันก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นอ่าค่อยๆเบาลงเบาลง
อาๆ ๆ ๆ อ๋อค่ะ ค่ะ ๆ ค่ะ
ไม่ได้หายไปในทันที
อืม
อ่ารู้สึกได้เลยว่ามันมันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้เป็นไง?
ก็ดีขึ้นแล้ว
อาการนี้นะคะ ใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะว่ามันทรมานขนาดไหน ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าโทษทรมานนะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าจะให้แชร์ความประทับใจ สร้างความมั่นใจอะค่ะ ท่านที่ชมวิดีโอนี้อยู่น่ะค่ะ น้องกรณ์สัก สองสาม คำได้ไหมคะ?
โอ้ยกให้หมดใจเลยครับ
ยกให้หมดใจเป็นกี่คะ สิบ คะแนนเต็มไหมคะ?
โอ้สิบคะแนนสิบเอ็ดคะแนนไปเลยครับ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆนะคะ ดีบูนของเรานะคะ ช่วยเรื่อง อ่า ข้อนะคะ กระดูกนะคะ กล้ามเนื้อเส้นเอ็น หมอนรองกระดูก กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ ท่านไหนที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูน D-boone ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยดูแลกระดูกและข้อ ประกอบด้วยสารสกัดทรงคุณภาพถึง เจ็ด ชนิด ได้แก่ คอลลาเจนจากปลาทะเล แคลเซียมแอสคอร์เบต สารสกัดจากเปลือกสน วิตามินซี สารสกัดจากขมิ้น และวิตามินดีสาม